สวัสดีครับ กราบสวัสดี FC แฟนคลับครับ วันนี้พบพ้อผมครับนายต้นกล้า มาตามฮิตมาตามกระแสครับพี่น้องครับ ในเรื่องของไม้ด่างไม้ประดับกำลังมาแฮงนะครับ มาเป็นวิทยาทานหรือว่าสิว่าความรู้มาให้ความรู้ก็บ่แม่นครับ มาให้ความรู้บ่ได้เพราะว่าความรู้ผมก็บ่ปานใดนะครับได้ยินปากต่อปากจากชาวบ้านดีกว่านะครับ เป็นแบ่งปันนะครับเว้าคุยถามข่าวถามคราวกันได้ครับเม้นกันเข้ามาได้ นะครับสำหรับเกษตรกรหรือว่าท่านใดกำลังฮิตติดกระแสคือเขานะครับอยากได้ไม้ด่างไม้ประดับในเขตละหานทรายเฮาครับสามารถเข้ามาเบิ่งได้นะครับอยู่ที่บ้านลาดลักแดนตำบลหนองแวงอำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ นี่คือ นะครับ สาคูด่างครับพี่น้องครับ สาคูด่างมีเยอะนะครับพี่น้อง เนี่ยมีเยอะมีราคาด้วยนะครับเนี่ย อยากหูราคาก็เพิ่มนะครับเพิ่มมาทาง หมายเลขโทรศัพท์นะครับเพิ่มในไลน์แต่ไปตรงเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับด้วยเบอร์โทร 064-486-7066 ครับพี่น้องครับ 064-486-7066 เขตละหานทรายเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะแบ่งให้นะครับอันนี้มีพอสมควรนะครับเป็น สาคูด่างแท้ 1,000,000% นะครับงามครับพี่น้องครับเนี่ย งามบ่ครับ งามหลายแข็งแรงนะครับใบสีสันดีเป็นสาคูด่างนะครับที่ เป็นที่นิยมใน บางพื้นที่นะครับพี่น้องครับนี่ ต่อมาครับ อีเหนานะครับกำลังเป็นที่นิยมคือกันครับนี่ครับอีเหนาเนาะ อีเหนานะครับเนี่ย ข้อมูลบ่หลายครับพี่น้องครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับมาให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับอยากแบ่งกับเขามาเบิ่งได้ครับที่บ้านลาดลักแดนตำบลหนองแวงอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ โทรมาสายตรงครับ 064-486-7066 ครับพี่น้องครับ มีบ่หลายแต่ว่าพอแบ่งปันกันได้นะครับนี่เป็นต้นที่ใหญ่พอสมควรแล้วครับพี่น้องครับตัวนี้มี ผมเบิ่ง1ต้น2ต้นมี3ต้นนะครับ เนี่ยแตกหนอแตกลูกขึ้นแล้วครับเนี่ย3ต้นต้นละ3กิ่งนะครับพี่น้องครับสวยงามป่ะครับ นี่อีเหนานะครับนี่ผมกำลังแบ่งออกมานะครับเป็นอีเหนาหน่อยนะครับ มันก็จะใหญ่ไปทั้งหนานะครับบ่แม่นสายพันธุ์หน่อยเลยครับ อีเหนาหน่อยนะครับ ถัดมาครับ ถัดมากวนอิมครับพี่น้องครับเพิ่นว่ากวนอิมนะครับฟังจากปากต่อปากเด้อพี่น้องเด้ออันใดผิดพลาดก็เม่นเข้ามาให้ข้อมูลหรือว่ามาให้ความรู้กันสำหรับ พืชที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับไม้ดอกไม้ประดับครับพี่น้องครับนี่ กวนอิมนะครับ สวยงามคือกันก็มีอยู่ 3-4 กระถางพอได้แบ่งปันกันอยู่นะครับถ้าอยากได้นะครับก็เข้ามาดีกว่านะครับมันบ่หลายดอกครับแต่ว่าลงเป็นวิทยาทานหรือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับต่อมาครับเป็น บอนดำ บอนดำครับพี่น้องครับนี่ งามคือกันครับ โอ้มีเสน่ห์ในตัวครับพี่น้องครับก้านแดง นะครับก้านแดงใบ ออกโทนม่วงนะครับนี่คือเสน่ห์ในตัวของเขานะครับงามคือกันตัวนี้เนี่ยไปสะท้อนแสงเลยครับไอ้ กวนอิมนะครับแต่เข้าไปนี่สุดยอดเลยนะครับนี่รายละเอียดกล้องสุดยอดนะครับสวยงามนะครับมีเปล่งประกายมีเสน่ห์ในตัวนะครับ ต่อมาครับเป็น อันนี้อีหยัง หกหลงหกหลงนะครับพี่น้องครับหกหลง เนี่ยตอนนี้เป็นสีแดงแล้วครับนี่ใบหน่อยเขาใบลูกเขากำลังเป็นสีเขียวนะครับ สวยงามครับพี่น้องครับสวยงาม นะครับ เนี่ย เบิ่งเป็น วิทยาทานนะครับ คือกันครับพี่น้องครับหกหลงนะครับเพียงแต่ว่าเขาสีค่อยๆเป็นสีแดงไปเรื่อยนะครับ โอ้ สามารถสร้างรายได้ให้สำหรับเกษตรกรที่ มีเวลาอยู่ไร่อยู่สวนนะครับอยู่บ้านอยู่ซองขี้วัวพี่น้องครับ ผลผลิตจากวัวนะครับที่เราเลี้ยงวัวนี่สุดยอดอีหลีครับ ที่งามนี่มีแต่ขี้วัวบ่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องครับ งามด้วยธรรมชาติงามด้วย ปุ๋ยที่เราใส่ปุ๋ยคอกเรานะครับเลี้ยงวัวนะครับช่องนายต้นกล้าเป็นช่องซื้อขายวัวผสมวัวนะครับนี่แตกหน่อแล้วครับพี่น้องครับ ยังรับผสมเทียมนะครับพ่อพันธุ์ มากมายกว่า30โตครับพี่น้องครับบามันแดงนะครับทั้ง นำเขานะครับ สวยงามครับนี่ก็อีเหนาครับ อีเหนาผมกำลังแยกออก นะครับอันนี้ผมกำลังพาหนอ พาอันหัวเขานะครับนี่ก็อีเหนาเหมือนกันครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดบ่ นะครับเพียงแต่ว่ากระถอกกระถางเนี่ยมันยังบ่สมบูรณ์ 100% นะครับ สวยงามครับ ของสวนคุณแม่นะครับ
สาวน้อยปะแป้งก็
อันนี้สาวน้อยปลาแป้งครับพี่น้องครับนี่ ก็ยังพอมีได้เบิ่งได้แย่งครับ
กรุงไกเซอร์ก็มี
กรุงไกเซอร์อันนี้อหย่างนี้
กรุงไกเซอร์
อันนี้กรุงไกเซอร์ นะครับกรุงไกเซอร์นี่เด้อครับนี่หน้าขาวเปิ้นๆนี่ครับ
มันหูชื่อไหนพอ
ก็กำลังสิมีราคาหรือว่ามีแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ
พอหูชื่อเฮาบ่มีนี่นั่งกวัก
นะครับ นี่นะครับพี่น้องครับเบิ่งครับ เบิ่งแล้วก็ซอยเม่นอันใดเป็นอันใดนะครับอันใดเข้าตาอันใดมีราคาก็มาแบ่งกันนะครับแบ่งปันกันได้นะครับเนี่ย เพิ่นก็เลี้ยงปลูกไปตามธรรมชาตินะครับเนี่ยสวยงามบ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ จักอันใดเป็นอันใดครับพี่น้องครับอยากได้ก็หรือว่าเข้าหูเข้าตาอันใดก็เบิ่งได้ครับ นี่ มันก็บ่หลายดอกครับพี่น้องครับพอได้เบิ่งได้แยงพอได้แบ่งปันกัน นะครับ ส่วน ในส่วนของ สาคูด่างครับก็ยังมีเป็นเนืองๆมาเรื่อยๆบ่ขาดสายครับพี่น้องครับอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะ ใส่ให้นะครับเพียงเข้ามาเลยครับ อีหนอกอีเหนามีเบิดครับ นี่ครับที่สำคัญคือกล้วยด่างครับ โอ้นี่งามคือกันครับสาคูด่างนะครับ กล้วยด่างนะครับ เนี่ยด่างดีเด้อครับพี่น้องครับ มีเยอะบ่เยอะครับมีอยู่4ต้นนะครับแต่ว่าผมไปแบ่งมาต้นหนึ่งนะครับแต่ว่าพี่น้องอยากได้ก็สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าเพิ่มทาง ID Line ก็ 0644867066 0644867066 นะครับ บ้านลาดนักแดนตำบลหนองแวงอำเภอลานทรายจังหวัดบุรีรัมย์มีไม่เยอะแต่มีพอแบ่งนะครับ 0644867066มื้อนี้สวัสดีครับ